ตอนนี้ผู้พิการที่ขายสลากในเมืองมะขามหวานกำลังเร่งล่าตัวป้าสุดแสบครับที่ไปหลอกขอซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วก็บอกว่าขอแปะไว้ก่อนเดี๋ยวเอาเงินมาจ่ายให้สุดท้ายหายเข้ากลีบเมฆไปเลยครับ ผู้ค้าสลากในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์โพสต์ตามหาบุคคลในภาพนะครับหลังป้าคนนี้ตระเวนขอซื้อสลากกับคนพิการแล้วไม่จ่ายเงินเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาเจ้าของโพสต์บอกว่าป้าคนนี้มาขอซื้อสลาก ยี่สิบ ใบบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินมาจ่ายให้ตอนเย็นพร้อมกับทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ พอถึงช่วงเย็นป้าก็ยังไม่มานะครับพอโทรทวงถามก็บอกว่าเอาสลากไปขายต่อลูกค้ายังไม่ให้เงิน พอโทรไปอีกทีปรากฏว่าไม่สามารถติดต่อได้แล้ว พอเรื่องนี้ไปเล่าให้กับเพื่อนผู้พิการที่นั่งขายสลากอยู่ใกล้ๆกันฟังก็ทราบว่าเพื่อนก็โดนเหมือนกันโดนไปเจ็ดใบนะครับ นอกจากนี้ยังมีผู้เสียหายในลักษณะเดียวกันอีกหลายคนจึงเชื่อว่าป้าสุดแสบรายนี้ตั้งใจจะมาหลอกซื้อลอตเตอรี่ของตนอย่างแน่นอนครับ